กราบสวัสดีนะครับ ก็วันนี้ผมก็ได้พระนะครับ มารีวิวให้เพื่อนได้ดูอีกแล้วนะครับ เป็นพระนะครับไม่ใช่ของหลวงพ่อพัดนะครับ เป็นของหลวงปู่ฮกนะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับ ก็เป็นพระที่ผมได้เก็บสะสมไว้นะครับ เก็บไว้นานแล้วล่ะครับ ตั้งแต่ปี ปีห้าเก้านะครับ พระสร้างขึ้นในปีห้าเก้านะครับ พระปิดตานะครับ เดี๋ยวมาดูตัวกล่องกันก่อนนะครับ นี่ครับ ตัวกล่องนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นผ้ากำมะหยี่สีฟ้านะครับ อยู่ด้านในนะครับ นี่นะครับ เขียนว่าพระปิดตานะครับ เขียนว่าพระปิดตาปลดหนี้นะครับ หลวงปู่ฮกนี่นะครับ สร้างขึ้นในปีสองห้าห้าเก้านะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับ อำเภอบ้านบึงนะครับ จังหวัดชลบุรี ก็หลวงปู่ฮกแกก็ดังนะครับ ในเขตจังหวัดชลบุรีเนี่ย หลวงปู่ฮกแกก็ดังนะครับ ทันและแท้หลวงพ่อปลุกเสกนะครับ เพราะหลวงพ่อยังไม่ยังยังอยู่นะครับ ยังอยู่นะหลวงพ่อท่านยังไม่จากเราไปไหนนะครับ หลวงพ่อท่านยังอยู่อยู่ แท้และทันหลวงพ่อปลุกเสกแน่นอนนะครับ อ่า นี่เดี๋ยวเรามาชมเหรียญกัน เดี๋ยวมาชมเหรียญนี้ก่อน อ่า นี่นะครับ พระสององค์นี้ เอ่อ มีคนให้ผมมานะครับ องค์นี้เนี่ยเป็นเขาให้แฟนผมมานะครับ อีกองค์นี้เขาก็ให้แฟนผมเหมือนกันนะครับ อ่า ด้านหลังน่าจะฝังอะไรไม่รู้นะ ผม ผมยังไปหาข้อมูลมาแต่เกี่ยวกับพระปิดตารุ่นนี้นะครับ ผมยังไม่มีนะครับ ผมยังไม่รู้นะครับว่าเขาฝังอะไรนะ เป็นพลอยดำหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ไม่แน่ใจนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้าปัดทองนะครับ เนื้อ เนื้อชานหมากหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ออกแดงๆนะ แดงๆชมพูนะครับ ด้านหน้าปัดทองนะครับ เป็นพระปิดตาหลวงปู่ฮก ปีห้าเก้านะครับ จะสร้างขึ้นในปีห้าเก้านะ แท้ละทานหลวงพ่อปลุกเสกนะ หลวงพ่อยังอยู่นะครับ นี่ นี่เลยฝังเหมือนกันเห็นไหมฮะ ผมก็ว่าจะไปหาเก็บมาเพิ่มอยู่นะ มีหลายเนื้อนะครับพระปิดตาปลดหนี้นะครับ รุ่นนี้มีอยู่หลายเนื้อเช่นกันนะครับเนี่ย ราคาราคาตัวนี้น่าจะอยู่องค์ละ องค์ละเจ็ดร้อยถึงหนึ่งพันนะครับ ราคาตอนนี้นะครับ เพราะผมเห็นนะครับเขาเอาลงขายกันนะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณองค์ละเจ็ดร้อย แปดร้อยนะครับ แล้วแต่บางคนก็ขายนะครับ เป็นพระปิดตาปลดหนี้ นี่เลยสวยๆแบบนี้นะครับ ไปหามาเก็บกันไว้นะครับ หลวงปู่ฮกท่านก็ดังนะครับ ในจังหวัดชลบุรีเรานะครับ อยู่บ้านบึงนะครับ อยู่ที่บ้านบึงนะครับ หลวงปู่ฮก ผมก็ไปได้พระแกมาก็มีอยู่หลาย หลายองค์อยู่เหมือนกันนะครับ ทั้งพระเหรียญพระผงนะครับ ผมก็ว่ากะว่าว่างๆมีโอกาสนะครับ ก็จะไปกราบหลวงพ่อนะครับ นี่ประมาณนี้ เออ ผมมีอะไรจะมาพูดให้เพื่อนๆได้ฟังกันหน่อยนะครับ การเลี่ยมพระนะครับ นี่นะครับเพื่อน ถ้าเป็นพระผงนะครับ เพื่อนๆนะ ไม่ ผมว่าผมขอแนะนำนะครับ อย่าเอาไปเลี่ยมพลาสติกแบบนี้นะครับ ให้เอาไปเลี่ยมใส่กรอบดีกว่านะครับ ใส่กรอบ กรอบพวก กรอบ กรอบพระกรอบทองกรอบอะไรนะครับ อย่าไปเลี่ยมพลาสติกแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะ มันไม่ดีนะครับเพื่อนๆหนึ่งนะครับ การเลี่ยมกรอบพระเนี่ย ถ้าเป็นพระผงเนี่ย ให้เลี่ยมกรอบอย่างอื่นนะครับ อย่าเลี่ยมพลาสติกแบบนี้ มันจะเสียเอานะครับ เวลาเนี่ย คนที่เขาเลี่ยมนี่เห็นไหมครับ มันจะเป็นคราบ คราบกาวเห็นไหม คราบกาว คราบกาวนี่ไม่ใช่ว่าเขาจะติด มันติดตัวองค์พระนะครับเพื่อนนะ มันติดตัวองค์พระนะ เหมือน เหมือนใครจะไปรู้ใช่ไหมครับ เผื่ออนาคตนะ ภายภาคหน้านะครับ หลวงปู่ฮกพระรุ่นนี้มีราคาขึ้นมาหลักแสนหลักล้านเนี่ย ถ้าเราอยากจะปล่อยให้คนอื่นเช่าบูชาเนี่ย เขาจะ เขาจะ เขาจะต่อรองเราได้นะครับ เขาจะตำหนิเราได้นะครับ ว่าเนี่ยเลี่ยมมาเนี่ยเห็นไหมมันเป็น เป็นคราบกาวเนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาเช่าบูชาต่อเขาก็ต้องเอาไปแกะนะครับ เขาก็ต้องเอาไปแกะดูนะครับ เพื่อ เพื่อดูว่าผิวเนื้อพระเนี่ยมันยังสมบูรณ์ดีอยู่ไหม เขาจะต่อรองเราได้นะครับ จากสมมุติหลักแสน ลดลงมาเหลือแปดหมื่นเก้าหมื่น เสียดายไหมล่ะครับ เงินต้องสามสี่หมื่นนะฮะ สมมุตินะครับ สมมุตินะ ก็รุ่นนี้ออกมาแรกๆก็องค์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 ละร้อยนะครับ รุ่นนี้ออกมาแรกๆนะครับ จากวัดนะครับ องค์ละร้อยนะครับ ที่เข้าไปหาข้อมูลมา ตอนนี้ก็อยู่ประมาณหลักพันแล้วนะครับ รุ่นนี้ก็อยู่ประมาณหลักพันแล้วนะครับ อันนี้ด้านหลังนี่น่าจะเป็นฝัง ฝังพลอยหรือเปล่านะ ไม่ ไม่แน่ใจนะ ฝังพลอยดำหรือเปล่าไม่รู้นะ หรือว่าเป็นมวลสารอะไรก็ไม่รู้นะครับ เขาเอามาฝังไว้นะครับ อ่านี่ประมาณนี้นะครับ ก็ นะครับเพื่อนฝากอีกนิดนึงนะครับ การเลี่ยมกรอบพระนะครับ อย่าเลี่ยมกรอบพลาสติกเด็ดขาดนะครับถ้าเป็นพระผงนะ อย่าเอาไปเลี่ยมกรอบพลาสติกนะครับแต่เป็นพระผงนะ พระเหรียญเลี่ยมได้นะครับเลี่ยมได้นะแต่ถ้าเป็นพระเนื้อผงอย่าเลี่ยมนะครับ ไม่ก็เก็บไว้ในกรอบแบบนี้เลยเนี่ย ไม่ก็เก็บไว้ในกล่องอย่างนี้เลยเนี่ย ไม่ต้องไปไม่ต้องไปเลี่ยมเลยก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะเอา เอามาปล่อย เก็บไว้เพื่อเอามาเก็งกำไรนะครับเราก็ไม่ต้องเอาไปใส่ นะครับเราก็ไม่ต้องเอาไป เลี่ยมไว้นะครับเราก็เก็บไว้อย่างนี้เลย นะฮะ เนี่ย เราก็เก็บไว้อย่างนี้เลยก็ได้เนี่ยครับเก็บไว้เนี่ยในกล่องมันแบบเนี้ยเดิมๆเนี่ยของมันเนี่ย ให้มันอยู่อย่างเงี้ย นะครับเราก็ไม่ต้องเอาไปเลี่ยมก็ได้ ถ้าเกิดจะเอาไปเลี่ยมกรอบพลาสติกแบบนี้ผมผมไม่แนะนำนะเพื่อนนะ ผมว่ามันจะเสียนะ มันจะเสียนะเพราะว่า เนี่ยเห็นไหมมันเป็นคราบขาวๆไหมคือไอ้นั่นคือกาวนะครับที่มันติดกับองค์พระนะ เป็นกาวนะที่ติดกับองค์พระนะมันไม่ดีนะเพื่อนๆนะ แกะออกมาบางทีเนี่ยทำให้เนื้อของพระเนี่ย หลุดล่อนออกมานะครับ กับกับกาวเนี่ย ราคาก็ตกเลยนะครับราคาก็ตกเลยราคา เหมือนจากปล่อยเนี่ยองค์ละพันเนี่ยจากหลักพันเหลือห้าร้อยเจ็ดร้อยเนี่ย เสียดายนะครับผมเสียดายนะครับ อย่าเอาไปเลี่ยมกันแบบนี้นะครับเพื่อนเสียดายพระนะครับ ก็ใครที่อยู่จังหวัดชลบุรีนะครับที่ได้บังเอิญเข้ามารับชมคลิปนี้นะก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ ฝากกดติดตามไว้ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆออกมานะครับ นี่นะครับถ้าใครอยู่ชลบุรีนะครับนี่ พระผงปิดตารุ่นนี้นะครับ ผมว่าสวยนะ อนาคตก็น่าจะดีนะครับไปหามาเก็บกันไว้นะครับเพื่อนนะ ตอนนี้ยังราคาไม่แรงนะครับพอจับต้องได้นะครับตอนนี้ไปหามาเก็บกันไว้ เดี๋ยวผมจะไปไปหามาเก็บ มาไว้อีกนะครับมีมีอีกมีอีกหลายเนื้อนะครับรุ่นนี้นะครับ พระปิดตาปลดหนี้นะครับมีอีกหลายเนื้อมากเดี๋ยวผมจะไปหามาเก็บแล้วเอามารีวิวให้เพื่อนได้ดูนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดว่าใครที่ชอบก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับอย่าลืมกด แชร์ให้ผมด้วยกดติดตามให้ผมด้วยนะครับกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม